สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามแรงๆพี่น้อง โอ้เสียงข้าเจ้าปั้นเข่าพี่น้องเอ้ยโอ้โห มีพึ่งอยู่ สบายดียามแรงๆพี่น้องมันก็มาแต่เลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย
ง่ายไม่ร้อยอย่าง
ได้เฮ็ดปวกวะป้า
เฮ็ดปวกเออซื้อเฮ็ดปวก
ได้เราร้อย
ซื้อน้ำแถว
เห็นไหมคือได้เฮ็ดปวก
อีแต๋วแต๋วเอามาให้
มาแต่หน้ามันสิ
เออข้าเจ้าคือได้ลายใช่เนาะ
แปดสิบบาทได้นี่
นี่นะ
เออ
โอ้
มันก็รุดให้ยา
พอกินได้เนาะ
อ่า
มันก็รุดให้มันราคาทงละร้อย
โอ
มันรุดให้เอารุดแม่แปดสิบมันละ
้ โห พระเจ้าไปเอาไม่แท้กระโดดแท้
จนหามันห่วยแล้วมันว่าเดียวนี่
นะมันเก็บมาแต่นามันละ
ปาดพี่น้องเอ้ย ถุงละแปดสิบบ่เนี่ยนะจักจักจักขีดอันนี้นะ
ยังจูบอยู่ก็มีนะ
จักนี้บ่ได้ติด
จักเลย
ฮอดหาหกขีดอยู่บ่เนี่ย
เป็นหยัง มันนะว่าเอามาให้
โลเฮ้ย ลายเติบเดียว
บ่ฮอดดอกบ่ฮอดบ่ฮอด
บ่ฮอดโลนะ
อืม
เนาะ
โลละร้อย
บ่ฮอดเฮ็ดอะไรก็บ่ฮอด
ถ้ามาสิขายแปดสิบเนาะ
โอ้ยบ่ได้สิไปฮอดเฮ็ดซำนี้บ่ฮอดโลเด้อ
อืม บ่ฮอดดอก
แม่นความ
เฮ็ดปวกโลนึงบ่ได้น้อยนะ
โลละร้อย
แปดสิบบาทเพิ่นว่า
เออ
เออ
คนละทงละร้อยเลยเพิ่นรุด
ป้าบ่ได้ไปหา
อืม
ให้ย่า
เฮาก็บ่ได้ไปหาพี่น้องเอ้ย
เอารุดย่า แต่มืออื่นข่อยสิออกหน้าโคข่อยสิออกลอกโค
ไปหานี่
โอ้ยแต่สะอ่อนเนาะ
อืม หากว่านี่หาอยู่แถวห้วยน่ะบ่มี
คอยว่าหากคอยบ่แกง
ฮะ
คอยสินึ่งเฮ็ดชบ
เออนั่นแหละมันแซ่บ
มื้ออื่นแล้วก็กิน แนวมันแซ่บ
อืม บ่ได้เป็นหาบ่ได้ลุง ว้าเถอะเถอะ เอ้ยล่ำเอ้ยล่ำ
นั่น
อืม
ฟังแน่นั่นผู้ออกผัดบ่เห็น
ไปพี่น้องไปเบิ่ง
เมื่อยแล้ว
พระเจ้าปั้นเขา ปั้นเขาปั้นเขาว่าซั่น ปั้นเขาหนีฝนก่อนว่าซั่น ห้องเบาอันนั้นแหละพี่น้องเนาะ เบาสีเมืองนั่นแหละ ที่ว่ากินอัน ตำ กินตำมาม่าน้ำเฮาเนี่ยก็เบาเกาหลีเนี่ยเนาะกินน้ำกันมื้อนะ และเขาเบาสีเมืองนะ โอ้ เออ สุดยอดสุดยอดคุณ ใครพี่น้องใครครบครบ แจ็คสอบแล้วพี่ แจ็คสอบแล้ว แจ็คสอบแล้ว ลบก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีบ่าวเกาหลี <laughs> เพิ่นมาซอยวะสองหนุ่มพี่น้องสองหนุ่ม ปั่นข้าวหน้าบ่าวสีเมืองมาเนี่ย <laughs> บ่าวเกาหลี มาซอยหมู่เพิ่นว่า โอ้ แท็กสอบเลยด้วย
ต้นไผ่แล้วก็ท่านได้นับ
โอ้ได้หลายเลยเนาะ โคตรลูกชายเพิ่นเอาไปไว้อยู่พุ่นพี่น้อง โอ้โห หน้าน้องสีเมืองพี่น้องเอ้ยบ่าวสีเมืองเนาะใส่เสื้อสีฟ้า ที่ว่ากินตำมาม่ากับเฮามื้อนั่นแหละอยู่เฮือนน้องแอนจี้กับบ่าวเกาหลีนำกันนั่นแหละเนาะ อันนี้ก็ผู้บ่าวน้อยพี่น้องเสื้อสีฟ้าเนี่ย ปั่นเขาหนีฝน มือวานนี่เฮาก็มามัดซอยเพิ่น มัดซอยเพิ่นอ่า สามสี่ไห้แหละพี่น้องเพราะว่าฝนตก ฝนตกห้ามเข่าเพิ่น เขาก็เลยมามัดซอยเพิ่นเงื่อนไก่กันเนาะแต่คนละภาคสวน มันเฮาอยู่ฟังนะ ภาคสวนกล้วยไปทางนะ อันนี้เงื่อนเพิ่นอ่ะนะ กำลังสีแล้ว โอ้โห ปีนี้เพิ่นออกงานแหละ อ่าเขาเพิ่นได้ดำก้อนหมู่เพิ่นก็เลยได้เกี่ยวก้อนหมู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นได้กล้าตั้งแต่ ช่วงเดือนมิถุนา เลยก้อนหมู่เลยเพราะว่าน้ำตะคองไหลลงมาหน้าเพิ่นมีคลองน้ำไหล เวลาฝนตกก็มีน้ำเลยเพิ่นก็เลยได้กล้าก่อน ก็เลยได้ปั่นก้อนหมู่ เจ้าว่าฮอดสี่สิบสอบผู้ประจัก หน้าน้อยเดียวพี่น้องแต่ว่าหน้าอ่าเขาเพิ่นงามเลยนี่ นั่นแหละบอลเพิ่นเกี่ยวนะบอลงัวหลายๆนั่นแหละนะ หน้าประมาณสิบกว่าให้นั่นแหละ แต่ว่าเขางาม เวลาเขาปั่นมันก็มาก เขากำลังลุ่มๆออกเลยเนี่ย แบกสอบแล้วไหม
ท่านนับ
ยังบ่ได้นับบ่ โอ้ขนออกมาขนออกมา ส่วนหลายบ้านเฮาก็สิใส่แต่สอบ สิใส่แต่สอบเวียดนี่แหละพี่น้องเนาะแล้วก็เอากับ อ่ากระถัง เด็กกระถังขาวๆนะกระถังสีนะ ใส่สอบละสามถัง สอบหนึ่งใส่สามถังพอดีเลย กระสอบก็บ่ค่อยใหญ่ไปได้ประมาณ อ่าสามถังนี่ก็อยู่สิอยู่ที่เอ่อสามสิบสามสิบกว่าโลพี่น้องเนาะ สามสิบสี่สามสิบห้าโลประมาณแล้วบ่เกินนี้ดอก คันเขานักไอ้ลิก็ประมาณสี่สิบกิโล สามสิบปลายหรือสี่สิบนี่แหละเนาะประมาณนี้แหละ สามกระถัง เด้อ เฮาก็เฮาก็มาแต่เลี้ยงงัว แต่ว่าเขาเพิ่นก็สิซุ่มไม่น้อยเพราะว่า ฝนน้ำ <laughs> ฝนน้ำสิได้ตากหมากเอาแล้ว ได้ตากเม็ด มาแต่เลี้ยงงัวแล้วเพิ่นก็ ปั้นสิแล้วแหละ ไม่ <laughs> สินี่ตีกันแล้วนี่ กูจับกระสอบเดียว บ่าวเกาหลีสิซอยข้างอัน บ่าวเมืองเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ฝนเพราะว่าฝนก็สิเข้าอยู่นะ มืดฝนมาพี่น้องฝนสิตกพายุเข้าเนาะช่วงนี้เนาะ เพิ่นปั่นเขาหนีฝนก่อนเพิ่นว่า เขาสุกเพิ่นก็เบิดพอดี ถ้าปั่นแล้วเมื่อนี้ก็สิปา อีกโดนเติบอันนี้เนาะจักสิได้เกี่ยวได้เขาเพิ่นยังเขียวอยู่นะ ถ้าปั่นแล้วล็อตนี่ก็สิโดนเติบเพื่อสิได้ปั่นอีก โอ้มากขนาดเขาเรา ย้อนขึ้นได้พี่น้องบัดนี้ หนักอยู่บ่ไหม ฮอดอยู่บ่สี่สิบโล บ่ฮอดบ่
ฮอดหรือบ่ฮอดบ่จัก
สามกระถัง ถังสีเลยพี่น้องเนี่ย ถังสิบแปดสิบเก้าลิตรนี่แหละประมาณนี่แหละถังก็ได้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเซ็กเบิ่งเขาเพิ่นก่อนเนาะเพื่อสิได้จักสอบมาลุ้นนำกัน เฮาว่าสิอยู่ที่ประมาณ เบิ่งสายตาคร่าวๆเนาะ สองสี่หกแปดสิบ ประมาณ สามสิบพี่น้องอะเสียสามสิบปลายเฮาคิดว่า สี่สิบนี่บืนยาก เนาะรอลุ้นนำกันเดี๋ยวให้เพิ่นนับเบิ่งซะก่อน สุดท้ายท้ายสุดบัดเนี่ย อ่าเบิ่งเบิ่งถามมึงเบาไม้ก่อน เป็นได้จักสอบเนาะ อ้าวไอ้โตโน่มาเฮ็ดหยัง สบายดีปะลุง
สบายดีป้าลูก
มาหยังเดี๋ยวนี้ ฮะมาเล่นน้ำหมู โอ้ เช็คเบิ่งแล้ว เช็คดูให้เกาหลี
สามสิบหก
ฮะ
สามสิบหก
นานเฮาว่าอยู่ บืนยากสี่สิบนี่คิดว่า
เบิดบืนกับสามสิบหกจุดสามสิบหกอีหลี
โอ้ ปีโอ้สงสัยลีกสิออกสามหกเด้อพี่น้องเด้อบอกเกาหลีว่ะ
มื้อนี้นะว่ายังกับปี
โอ้แม่นแม่นแม่นเนาะบอกเลขนี่เป็นยังไง
แต่มันได้ดวงบ่ทันไปติดเขาว่าว่าเขาว่าเบิดบืนกับโลแปดมาไปติดกับโลแปด
อ่ะ อ่าปิเลยเนาะ
มันขนาดนี้นะว่าได้ได้กระตือ
โอ้ บอกเกาหลีนี่แม่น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  สามสิบหกสอบบอกเกาหลีว่าแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย เนาะสี่สิบบืนยากแม่นเลยความเฮา สามสิบหกกระสอบ ฮะ
สามหก
ทั้งกี่ล้านนี่สามเจ็ด
ข้างหน้าคือสามสิบหก
โอ้หมันเข่าขนาดน่าจะให้ที่เมืองเนี่ย
สองสี่หกแปดสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสามสิบสองสิบสี่สอง
อ่าหน้าสิบก็ให้หนึ่งพี่น้องเอ้ย เกือบเกือบสี่สิบกระสอบ
ยังหาให้
เป็นหยังผู้นั้นน่ะคือนุ่งกระสอบ บ่ผู้ยัดนะนะ บ่ได้ยินคือนุ่งกระสอบวะ กันบ่ กันค่าย <laughs> เออแนวกันมันพี่น้องพุ่น โอ้ต้องพกผ้าไปตลอดนะฮะเนาะผู้ผู้ยัดเข้า
อาวุธอาวุธ
อาวุธเนาะ อาวุธประจำกาย อำลาพระจากเพียงเท่านี้นะพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสู่คู่สู่คนสู่หมองสู่บอลที่ติดตามเขาเฮายังโดนพี่น้องสิเด็กปั้นเนี่ย
อยู่ลุ่มหมู่เนาะลนลงบ่ได้
อยู่ลุ่มโมอีกเขาก็ยังพันชุกเนี่ย
เกี่ยวกับลงบ่ได้แล้ว
บอกกะลีเดี๋ยวพันเกี่ยวง่ายบ่เขาตัว
เบิ่งพังเมืองพ้น
ทางหมู่คนก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี